ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พบโขลงช้างออกมาเดินกันตั้งแต่ตอนเช้าและตอนบ่าย เข้าสู่ฤดูหนาว ช้างป่าเขาใหญ่ก็เคลื่อนไหวกันคึกคัก เพราะพากันนัดหมายกันตกมันกันถ้วนหน้า และมีการรวมโขลงกัน โขลงแม่ด้วนก็พร้อมหน้าพร้อมตาออกมาจากป่าเดินกันเต็มถนน น้องเวหาแสนทรัพย์ พร้อมหน้ากับแม่หนูหวิ่นไพเราะพี่เลี้ยงน้องเวหา ก็ยังคงทำหน้าที่ไม่เปลี่ยนแปลง เรียกว่าออกมากันคึกคักเต็มถนน เป็นการรวมโขลงแม่ด้วนครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่ง ภูผาลูกแม่ด้วนก็ไม่พลาดออกมาพร้อมกับหนุ่มน้อยพิกุล ช้างหนุ่มน้อยงาไม่ถ่าง แต่ปรากฏมีหนุ่มน้อยงาสั้นๆอีกตัว ยังไม่ทราบนาม ไม่รู้โผล่มาจากไหน ไม่รู้มาจากโขลงไหน การรวมโขลงกันครั้งนี้จึงดูคึกคักเดินกันเต็มถนน แม่หูรูเล็กยังคงเกาะติดอยู่กับแม่ด้วนเช่นเคย นางมีนมคัดเต้าเพราะต้องให้นมลูกน้อยเฉกเช่นแม่ด้วน ต้องให้นมน้องเวหาแสนทรัพย์ แต่ลูกแม่หูรูเล็กโตกว่าเล็กน้อย เราไม่สามารถจดจำช้างได้ทุกตัว โดยเฉพาะช้างพัง ซึ่งจำยากถ้าไม่มีตำหนิ ที่เราจะไม่ลืมเลยในคลิปนี้คือแม่ด้วนผู้มีหางสั้นๆงอๆ แม่หูรูเล็ก เพราะนางมีใบหูซ้ายเป็นรูเล็กๆ แม่หนูวินไพเราะพี่เลี้ยงน้องเวหาแสนทรัพย์ เพราะนางมีหูซ้ายแหว่งไปนิดหน่อย นอกนั้นก็จะสับสนงุนงงเป็นแม่พังไหนกันแน่ คลิปวันนี้เป็นวันจันทร์ที่ผู้คนทั่วไปทำงานจึงไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวไทยมากนัก พบแต่นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาดูช้างกัน ช่วงนี้ช้างบนเขาใหญ่ก็จะคึกคักกันหน่อย ใกล้เวลารวมโขลงใหญ่กันแล้ว ลุ้นกันว่าต้นเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีการรวมโขลงกันที่ทุ่งกวาง หรือทุ่งหนองผักชีเป็นโขลงใหญ่ไหม